สวัสดีทุกคนด้วยนะผมกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Arise Crossover นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมก็อัปเดตเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็รีบทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเพราะสิ่งนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวผมแจกโค้ดใหม่ก่อนเลย bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบลู rank G และทำ เอส เอส ทั้งทีมมีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี จะได้ไม่ต้องแบบพี่ครับโค้ดอยู่ไหนครับตั้งชื่อคลิปแจกโค้ดแต่โค้ดอยู่ไหนครับคือจริงๆเนี่ยโค้ดเนี่ยมันอยู่ประมาณท้ายคลิปบ้างกลางคลิปบ้างนะก็ดูกันให้จบนะเออผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ผมด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวแจกโค้ดเลยนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับผมมาที่ shop ทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับไม่ดิกดโค้ดเลยนะครับนี่ทางขวาเนี่ยกดคำว่าโค้ดครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะผมพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ A L I E N S aliens แบบนี้นะครับกด send ได้เลยปึ๊บเรียบร้อยครับผมก็จะได้ของมานะเป็นไอเทมแต่ว่าไอเทมอะไรไม่รู้นะได้อะไรมามันได้อะไรมามันคือไอเทมอ่ะครับทุกคนก็ดูกันว่าอะไรมันหรือถ้าทุกคนรู้นะครับว่าโค้ดมันได้อะไรนะครับก็เม้นบอกผมด้วยแล้วกันเนาะเขาเขียนมาแค่แบบนี้ครับ use code alien to claim your free reward นะเขาไม่ได้บอกว่าได้อะไรเนาะเออก็ไม่รู้ครับว่ามันได้อะไรเริ่มกันที่อัปเดตแรกเลยนะครับมาภาพมาเลยนะครับอัปเดตล็อกเลยครับผมมีระบบใหม่นะครับชื่อว่า Awaken นะครับผมเราสามารถสู้กับรูปปั้นได้นะอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็มีการปรับ improve เกมนะครับปรับเกมเนี่ยให้มัน smooth ยิ่งขึ้นนะครับผมก็หลุดน้อยลงนะสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์นะครับแล้วก็แก้ Insta Life นะครับผมอันนี้ก็เนี่ยแก้ตรงเนี้ยไอ้กด Arise เลยนะครับอันนี้ก็แก้บั๊กนะมาครั้งที่แล้วมันมีบั๊กอะไรติดไม่ค่อยติดนะตอนนี้ก็แก้หมดแล้วนะครับผมต่อไปนะครับนี่ครับ New Boss นะครับผม Monarch in Castle คืออะไรซองจินอูครับซองจินอูจะเกิดใน Infernal Castle แล้วนะครับแล้วก็หลังจาก wave สามสิบหรือ floor ที่สามสิบเนี่ยมีโอกาสได้ซองจินอู rank N โคตรแจ๋วอันนี้คือแจ๋วมากๆนะครับอันนี้คือผมชอบมากๆแล้วก็ต่อไปนะครับระบบนี้นะครับผมระบบกิลก่อนจะไปดูรูปนะครับผมก็ตอนนี้ผมรับคนเข้ากิลเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวรูปขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องกิลต่อนี่ครับ guild system นะครับผมสามารถเพิ่มคนเข้ากิลได้เป็นเจ็ดสิบห้าคนนะครับก็คือเพิ่มมาสิบคนนะแล้วก็มีอัปเกรดใหม่นะเป็น weapon damage ยิ่งอัพอาวุธหรือดาบเราเนี่ยยิ่งแรงนะครับดีมากๆเลยนะครับก็เวลหนึ่งเนี่ยจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถขึ้นได้ถึงหนึ่งร้อยเลเวลนะครับผมแล้วก็อัปเดตไอคอนกิลใหม่นะให้มันสวยขึ้นเนาะเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนอ่ะมามาที่กิลครับแล้วก็มาที่อัปเกรดนะครับผมมาที่กิลตรงนี้ใช้อยู่ที่ สิบแปดจุดสามแปด คิว เอ นะครับสำหรับการอ่าใส่คนเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมอัพตันเลยตรงนี้สาม สาม ต้องกดช้าๆนะครับ ต้องกดช้าๆนะครับ ไม่งั้นมันแบบมันเร็วไปนะ เดี๋ยวผมกดก่อนแล้วกัน อ่าเรียบร้อยครับตันแล้วนะครับ นี่ครับเจ็ดสิบห้าคนนะตอนนี้แคนผมขาดสิบสามคนนะครับใครอยากเข้าเหมือนเดิมครับเมนทิ้งไว้เลยแล้วก็เจอกันในไลฟ์สดนะครับวันนี้ นะครับผมโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับเลื่อนลงมาจะมีคำว่า Weapon Boost นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเพิ่มเยอะไหมนะ ตอนนี้นะครับอาวุธผมเนี่ยเป็นระดับอ่า Mythical นะผมแรง A ตีอยู่ที่หนึ่งจุดอ่าไม่ใช่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกดอัพดูว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับอ่าลองอัพขั้นหนึ่ง อ่าดูซิจากหนึ่งเจ็ดเจ็ดจะเพิ่มไปเท่าไหร่ เอ้า มันน่าจะยังไม่อัปเดตอ๋อนี่ไง หนึ่งเจ็ดแปดจุดสามหก อุ้ยเพิ่มมาเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าอัพร้อยเวลนี่คือเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้แต่ว่ากว่าจะอัพตันอะ คือมันกดสแปมไม่ได้ครับเห็นไหมมันมีแบบ cooldown มันต้องค่อยๆกด ค่อยๆกด เนี่ยมัน อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้แอดมินกดให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวข้ามตัวนี้ไปก่อนเลย ต่อไปนะผมภาพขึ้นมาเลยนะครับผมเป็น new content ใหม่นะครับมีเกาะใหม่หนึ่งเกาะอาวุธใหม่เจ็ดอาวุธนะครับแล้วก็เงาใหม่สี่เงาแล้วก็ relic ใหม่ นะครับก็จะเป็นเกาะดันดาดันแบบนี้เลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับรูปภาพเกาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ นะครับผมก็เดินมาบินมาไม่ใช่เดินมาบินมา checkpoint นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นดาบใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเล่มนะครับแล้วก็อีกเล่มนึงเนี่ยจะอยู่ใน dungeon นะครับผมราคาดาบอยู่ที่ อุ้ยเอาเรื่องนะ สี่สองสองจุดห้าศูนย์ คิว ไอ นะโอ้โหแพงมากๆเลยนะเนี่ย รู้สึกว่า damage มันจะเบาปะเหมือนมันจะเบากว่าดาบ mythical นะวันนี้ก็เดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีแล้วกันว่ามันเบาหรือมันแรงกว่าเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหมเออเงาใหม่นะครับก็จะอยู่ใน map นี้เลยนะครับ นี่ ตัวที่นี่ตัวที่สองแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะอยู่ลึกๆหน่อย อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านี่ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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  ชื่อว่าชลิม กุ้งเหรอมันคือกุ้งเหรอ ก็ตีนานอยู่อะ ตีนานเพราะว่าผมไม่ได้กดฟันไง ถ้า <laughs> ผมฟันมันก็แป๊บเดียวครับ ต่อไปนะผมภาพขึ้นมาเลยนะเป็นระบบ quest นะครับผมจะเป็น beta อยู่นะก็คือ ทดลองอยู่อะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับมาทางด้านซ้ายนะครับจะมีรูป quest ครับหรือเป็นรูปแบบอ่าเนี่ยเนี่ยเป็นรูป quest นะผมกดมาเลยครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมจะมี daily quest แล้วก็ weekly quest นะครับ daily quest เนี่ยก็คือจะเป็น quest รายวันนั่นเองอ้าวนี่เหมือนผมจะเสร็จแล้วนะครับกดเคลมได้เลยก็จะได้เลเวลมาอันนี้คือเลเวลอะไรเอ่ยสองร้อยห้าสิบ star นี่คือไปทำอะไรอ่ะเอาผมกดรับสิ เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าคืออะไรอ่ะ อ่ะเหมือนจะได้เวล อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้มั้งครับ ใช่ไหม ตอนนี้ผม หนึ่งจุดแปดเก้า เดี๋ยวลองรับ quest มีอีกไหม อันนี้ครับได้ ลองอัพ หนึ่งจุดแปด อ่ะใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเลเวลตัวละครเรา โอ้ยแจ๋วนะ ทำ quest เพิ่มเวล โอเคเลยครับ ก็เดี๋ยวเขียนได้ตั๋วด้วย ได้ของเยอะมาก อันนี้คืออะไร เสร็จ dungeon หนึ่งรอบ โอเค อันนี้ weekly quest นะครับ ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย complete dungeon ยี่สิบ รอบ อันนี้คือเล่น สามพันเก้าร้อยสิบสอง วินาที โอเค อันนี้คือ defeat enemy สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว ได้ตั๋วได้ผงก็โอเคนะ ผมนี่ อุ้ย อันนี้ผมรับได้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะรับเลย ได้สิบตั๋ว รับเลย อู้เดี๋ยวผมก็ขึ้นเยอะอยู่นะ เออทำเป็นเล่นขึ้นเยอะอยู่เนี่ยแถมได้ตั๋วด้วยครับ อุ้ยระบบนี้ดีนะ ระบบ quest โอเคเลยครับ ต่อไปครับ มาแล้วครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับผม New System นะครับ Awaken นะครับผม ถ้าเกิด Double Dungeon นะครับผมเรามีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้สู้กับรูปปั้น รูปปั้นในห้องนั้นนะครับผม ถ้าเราสามารถ awake มันได้หรือว่าทำให้รูปปั้นมันตื่นได้นะครับผม จะได้เลเวลตัวละคร ยี่สิบห้า เลเวลนะครับผม แล้วก็จะได้ Awaken Aura ด้วยนะครับ ก็น่าจะเท่แหละออร่า บวก damage เงา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้แล้วได้เลยนะ ถาวรเลยนะครับ แล้วก็โอกาสเนี่ยน่าจะค่อนข้างยากนะครับ น่าจะยากถึงยากมากๆเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปเป็นอัปเดตอันเก่านะครับ Winter Raid อย่างที่เขาได้บอกไปนะครับว่า ถ้าเกิดว่าหมดอีเวนต์เนี่ย หรือว่าหมดอัปเดตใหม่มาแล้วเนี่ย จะปรับนะ ตอนนี้ก็ปรับเป็นชั่วหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ จะเกิดทุกๆ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จุดหนึ่งศูนย์ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สามทุ่มสิบนาที อ่า เก้าโมงสิบนาที แปดโมงสิบนาที จะเกิดเวลานี้เท่านั้น ตอนแรกเนี่ยมันจะเกิดสองรอบนะครับ ก็คือมันจะเหลือแค่รอบเดียวเท่านั้น ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตทั้งหมดที่มีตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากแคนผมด้วยนะครับ ฝากแคนผมนิดนึงนะครับ ก็ต้องมานั่งกดอัพอันนี้รัวๆเหนื่อยซะเหลือเกิน อันนี้ก็ตอนนี้แคนผมอัพ Extra Relic แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ดีกว่านะครับ แอดมินผมอัพให้เรียบร้อยแล้ว เอ่อ นี่อันนี้ ใช่ไหม ใส่ได้ไหมเออใส่ได้ ใส่เลย นี่สามชิ้นครับ แล้วก็มีคนถามว่าพี่ครับทำไมใส่เงาได้เยอะจังเลยครับ เป็นที่กิวนะครับ นี่ผมอัพ อัพกิวไว้นะครับ นี่ใส่เงาได้เยอะขึ้น ไหนวะ นี่ครับ Shadow Slot ใส่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็อยากเข้ากิวผมก็มาเข้าได้นะ เออมาเข้าได้ ทีนี้ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดต หรือการสรุปอัปเดตในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่น Double Dungeon ให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้